ซีรีส์เรื่อง Vincenzo on air มาถึงตอนท้ายของเรื่องแล้ว นอกจากตัวละครหลักแล้ว ผู้เช่าในตึกคึมกาพลาซ่า ก็ช่วยสร้างสีสันให้กับเรื่องนี้เช่นกัน พระแชชิน พระอารมณ์ดีรับบทโดยควอนซึงอู ควอนซึงอูเกิดเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม ปีคศ 2587 เกิดที่ประเทศเกาหลีใต้ ใช้ชื่อ Facebook ว่าโยฮัน8712 บัญชี IG คือซึง_วู87 6 สิ่งน่ารู้เกี่ยวกับเขามีดังนี้ 1. เขาโกนผมสั้นเพื่อมาเล่นเรื่อง vincenzo โดยเฉพาะ ซึ่งก่อนที่เขาจะโกนผมนั้นต้องขอบอกเลยว่าเขาหล่อเข้มมาก แถมหุ่นดีอีก ข้อ 2 ในชีวิตจริงเขานับถือศาสนาคริสต์ซึ่งตรงข้ามกับบทบาทของเขาเลย ข้อ 3 เขาศึกษาบทบาทของเขาอย่างลึกซึ้งโดยการไปวัด ข้อที่ 4 เขาแสดงเรื่อง vincenzo เป็นเรื่องที่ 3 เรื่องแรกคือ พ่อสื่อรักฉบับโชซอน ปี 2019 เรื่องที่ 2 คือ Hospital Playlist ปี 2020 ข้อที่ 5 เขารักธรรมชาติมาก เขามักจะใช้วันหยุดของเขาไปกับธรรมชาติ ข้อที่ 6 เขาเป็นหนึ่งในเพื่อนของคิมซอนโฮ พระรองผู้มีรักยิ้มเจ้าเสน่ห์จากเรื่องสตาร์ทอัพ ในอินสตาแกรมของควอนซึงอูมีคิมซอนโฮเป็นผู้ติดตามอยู่ด้วย และพวกเขาก็มักจะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆ แสงได้ส่องมาที่เขาแล้ว ต่อไปในอนาคตเขาจะได้รับบทบาทที่เด่นกว่านี้อีกหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ